เปิดแล้วเหรอ
โอ้โห ขอเช็คเสียงเช็คไมค์นะครับผม เดี๋ยวนะครับ เช็คเสียงเช็คไมค์นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ให้สว่างหน่อยนะอุ้มมันมืด นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมฮีเมเคคานะครับสวยทุกคันดันทุกเคส
แน่นอนครับ
จบ
นะครับ
ทุกเงื่อนไข
จบทุกเงื่อนไขนะครับที่นี่ที่เดียวเลย บอกเลยว่าจบ ยังไงก็จบทุกคันนะครับผม
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้อัปเดตรถใหม่หน่อยนะฮะ
ครับผม
BRV และ
ใช่
Honda CR-V เดี๋ยวผมมาจัดโปรนะครับทีเด็ดเลย2คันนี้นะครับให้ Gift voucher 15,000 15,000 ไม่พอขับฟรี90วันอีก
15,000 โอ้โห
ถ้าขับฟรี90วันนี้ผ่อนเดือนกุมภาหลังเดือนกุมภาเลยนะ หลังเดือนกุมภาเลยนะแจ้งมา ก่อนที่จะจองนะครับแจ้งเลยว่าอยากโปรนี้นะฮะแจ้งที่ปรึกษาการขายหรือว่าแจ้งแอดมินเลยว่าอยากได้โปรนี้ 15,000 และ90วัน
โคตรคุ้มนะฮะบอกเลยนะ
ยิ่งกว่าคุ้ม 15,000 เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง
โอ้โหพี่จะเอาเป็นของแต่งชุดแต่งอะไรก็ได้ขอให้บอกเลยหรือว่าจะเป็นเงินสดก็ได้
เงินสดก็ได้ ส่วนลดก็ได้
ใช่จะเอา
ค่าประกันชั้นหนึ่งก็ได้อะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นพูดง่ายๆมีเงินสดอยู่ในกระเป๋า
ใช่ครับ
15,000 จัดไปเลยนะฮะ
บอกไม่อยากใช้เลยขอกลับบ้านได้ไหมได้นะครับผมได้จัดไปนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าจะได้อีก3 เดือนด้วยทะลุปีหน้านะครับ
หลังกุมภาค่อยผ่อน
หลังกุมภาอีกทีหนึ่งมกรากุมภาไปอีกนะครับ
หลังกุมภาค่อยผ่อนเลยนะฮะ
ใช่
นี่
รับรองเลยว่าขับจนลืมจ่ายค่างวดกันไปเลยนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากHonda
มาเริ่มกันอ่ะเปิดห้องเครื่อง
BRV นะครับสวยมากบอกเลยคันนี้ มีลูกค้าเขารออยู่หลายคนอยู่นะฮะ นะครับ BRV นะครับรถ7ที่นั่งนะครับ
นี่
เรามาดูกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากทักทายช่วงเย็นได้นะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับ
ได้ครับ ทักทายกันได้นะ
ทักทายกันเข้ามาเลยนะครับผม
ราคาบอกเลยว่าไม่แพง
ใช่ครับ
นะครับ นี่
โอ้โห หน้าตาห้องเครื่องดูดิ
มา
โอ้โห
รถของเราการันตีคุณภาพทุกคันนะฮะบอดี้เดิมๆเลยนะครับหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลย
โอ้โห ใช่
มาพี่อุ้มเข้ามาถ่ายใกล้ๆเลยอย่าให้พี่ได้ชี้เลย
น้องอุ้ม เดี๋ยว พาให้ลูกค้าเขาดูห้องเครื่องหัวนงหัวนอนของเราชัดๆนะดูตรงไหนมันจะมืดนิดนึงนะครับลูกค้าเนาะ
นะครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวซูมมาใกล้ๆเลยอย่างแรกเลยเราสังเกตเลยนะครับจุดแรกเลยที่พิมพ์บอกประจำนะครับเราดูหัวน็อตนะครับว่ามี กระดิกไหมมีการแกะการงัดไหมมีการแต้มสีพ่นสีมาใหม่ไหมนะครับผมจะดูออกได้เลยนะครับผมอันนี้เดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับ รวมไปถึงเส้นฝากระโปรงนะครับดูกันชัดๆเห็นไหมเอ่ยเห็นอยู่เนาะสว่างอยู่นะฮะ ถ้าไม่เห็นหรือว่ามืดไปบอกนะครับผม นี่นะครับเส้นฝากระโปรงหน้าไม่มีจิกนะครับไม่มีสาดสีไม่มีทำสีนะครับเดิมๆอันนี้เดิมๆ ติ๊กเกอร์มกฝากระโปรงนะฮะข้างบน อันนี้บาร์โค้ดนะครับมกจะอยู่ด้านบนนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับผมนะครับ ไหลลงมาครับดูฉนวนกันความร้อนนะครับเดิมเหมือนกันนะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับผมนี่
Honda นะครับเขาจะมีบาร์โค้ดทุกคันอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติว่าคันไหนไม่มีบาร์โค้ดแปลว่าอาจจะเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับครับผมนี่
ใช่ ใช่สติกเกอร์บาร์โค้ด นะมันต้องมีนะครับลูกค้า
บาร์โค้ดคือบอกเลขตัวถังของรถเลยนะครับครับผม
นั่นชัดเจน
เส้นฝากระโปรงเดิมหมดนะฮะ
ต้องเดินแบบนี้นะครับ
เอาเล็บจิกได้นะครับ จะมีรอยนิดนึงนะ
วิธีเช็คเส้นนะครับ
เดิมๆนะครับ ครับผมปลายฝากระโปรงก็เดิมนะครับ ไม่มีจิกปลายนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
นี่
อ่ะ
เส้นต้องเป็นแบบนี้
ซุ้มเฟิร์มเดิมหมดครบหมดนะครับ ครบหมดซุ้มหมด เวลาดูรถนะครับ ผมอยากให้ดูย้อนเหมือนที่ผมเห็น
อ๋อ นะฮะ
นี่ครับ ดูย้อนเข้ามา เพราะไอ้พวกนี้มันปิดไง
แล้ว ใช่ครับถ้าเราดูด้านตรงๆเราจะไม่เห็นเนาะ
ดูย้อนเข้ามา ดูอาร์คเอิร์กเดิมหมดเลย
นะครับใช่ครับ
นะครับ ดูย้อนนะฮะ
มันต้องสวนทางไปเราจะเห็นเม็ด ทุกจุดเลยนะครับคานหน้าของเขาจะมีเม็ดอาร์คอยู่เยอะมากถ้าเราสังเกตดีๆนะรอยต่อนะครับพวกนี้ใช่หมดเลย นี่นะฮะ
รถเราการันตีโครงสร้างเดิมนะครับ
ใช่
และเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
คันนี้ผมบอกเลยว่าผมตั้งไม่แพง ปกติตัวนี้ต้องมี 50 up นะ ยอดจัดได้ 50 up ตัวนี้เป็นตัว SV ตัวท็อปสุดด้วย
ตัว SV อีกต่างหากนะฮะ
ใช่ ราคาผมขายแค่
99,000 บาทโอ้โหคือต้องบอกให้
499,000 บาทเอง ปกติตัวนี้มันต้อง 5 ต้นนะ
เราเคยขาย525
ครับผม
535 เนาะพี่นะฮะ
ใช่ อันนี้คือ นะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ ตัว SV นะครับผม
ตัวนี้ปีอะไรครับพี่ได
อันนี้สภาพเดิมๆนะครับอันนี้ปี 2016 นะครับปี 16 นะครับได้ตัวท็อปนะเครื่องยนต์ 1.5 HV นะครับ
ครับ 499 นะครับ มี gift voucher ให้ 15,000เอามาเป็นส่วนลดนี่คือถูกเลยนะ
499 ได้ส่วนลดอีก 15,000 นะครับลูกค้า
ใช่
499 นะได้ส่วนลดอีก
499 มี gift voucher ให้ 15,000 แล้วมีขับฟรี 90 วันให้อีกนะครับ ตัวนี้ตัว SV นะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกครบหมด
นี่นะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าไฟตัดหมอก
ไฟตัดหมอกใช่ไหมพี่แบบนี้นะครับถึงเขาเรียกว่าไฟตัดหมอก
โอเคครับ
<laughs> มีมาเรียบร้อยตัวท็อปนะต้องมีนะฮะ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยสวยเลยนะฮะ
อ่ะ นะ เดี๋ยวให้พี่อุ้มถ่ายรอบคัน
เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะ
นี่
เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟหน้าให้ลูกค้าดูเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อนนะฮะนี่เป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กเดิมโรงงานเลย
แม็กสวยๆเลยนะครับ
ครับผมนี่แม็กเดิมโรงงานนะฮะสวยมากนะ ของ Honda นะครับ
นี่
เป็นตัว SV นะฮะ
ตัว SV นะครับ บอกเขาเป็น 3 แถวแล้วนะ นี่แผ่นเพจนะครับของ Honda จะอยู่ข้างซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมๆเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นะครับ เดี๋ยวผมดึงอาร์คประตูให้
นี่นะฮะ ของเรานะครับดูได้ทุกจุดนะครับผม
แน่นมาก ไม่เคย
แน่นมากใช่ไหมพี่
นี่ไง
นี่
ชัดหมดนะครับ
ต้องอย่างนี้นะครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ของเราการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับ
เม็ดตะเข็บนะฮะ
เราการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะฮะ นี่ หัวนงหัวนอนนะฮะ ไม่มีขยับเลย ไม่มีขยับเลย
สีสันเดิมๆนะครับ
นะครับ นี่อ่ะ
สีสันเดิมๆนะครับผม
เบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังด้วย
ใช่ครับ นี่ 499,000 บาทนะครับคันนี้ค่างวดอยู่ที่ประมาณได้ไหมพี่ใช้คำว่าประมาณ
8,300
8,300 นะครับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับผม BRV นะครับ
ของผมรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับ
ตัวท็อปนะ ครับผม
8,300 นะฮะครับผม
ประมาณ 8,300 นะครับจัดที่499นะครับ84 งวดนะครับได้ตัวท็อปไปขับเลยนะครับเป็น SV ด้วยนี่นะมาดูไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ
นี่ครับ พี่ไดมานั่งก่อน
นั่งข้างหลังเหรอพี่
นี่แถว3นั่งนี้ตรงนี้เข้านี้ อุ้มมาถ่ายก่อน
<laughs> ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
แล้วมันมี3แถวนะครับ
อ๋อ
กว้างไหมเรามาดูกัน
คือมันต้องขึ้นไปขออนุญาตถอดรองเท้านะครับผม โอ้ยโอ้โห จะนั่งได้ไหมเนี่ยโอ้สบายเลย
นี่พี่ดูสภาพของเบาะสวยนะครับไม่มีแบบพลาสติกไม่มีแกะเลยสวยมากเลยนะครับ นั่งสบายไหม
ครับพี่
ยับตี นี่นะฮะ ดู
โอ้โห
กว้างนะครับกว้าง
คือเบาะ แถวเนี้ยมันปรับเอนได้อีกนะ คือมันปรับเอนได้นะอันนี้คือเอนอยู่แต่เนี้ยเบาะตรง คือผมจะนั่งฝั่งนี้ให้ดู มันเห็นไหมเนี่ยอุ้ม เห็นพี่ปะ
เห็นนะ เห็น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 
เหมือนตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลัง
<laughs> นะ
ก็เนี่ยผมตัวใหญ่นะครับลูกค้าผมนั่งได้เด็กนั่งสบาย
พี่ได้ไซส์ K นะครับไซส์ K ไซส์ K คืออะไรอุ้มรู้ป่ะ ไซส์ควาย
ไซส์คุณพ่อนะไซส์
อ่ะนะ
K นะไม่ใช่ไซส์ควายนะครับ เนี่ยผมนั่งได้ถ้าเป็นเด็กตัวเล็กอ่ะถ้าเป็นเด็กเล็กก็นั่งสบายเลยแหละ
นี่ มาดูอุ้มมาดูมุมด้านหลังพี่ไดนั่งก่อนนะครับ
ครับผม
นี่ นะฮะ
ถ้า คือต้องบอกว่าถ้าเป็นเด็กอ่ะนั่งสบายเลยนะครับ
ใช่แล้วมันพับเบาะได้ด้วยนะครับมันซ่อนเบาะได้นะครับแล้วมีแอร์ราวพี่เห็นไหม
ใช่ เออ
มีแอร์ราวไดชี้ให้ดูหน่อย
แอร์ตรงนั้นน่ะ นะครับแอร์แถวกลางเนี่ยคือ
แอร์ ใช่ครับ
นั่งตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวร้อน นะครับ
ฉ่ำ
ฉ่ำนี่ด้านข้างของเขาแถวหลังสุดก็มีที่วางแก้วมีวางมือถือนะกันลื่นนะมีลำโพงด้วย
มีวางแก้วด้วย ใช่
ก็คือ เสียงแอร์ก็ surround เสียงก็ surround นะครับผมฟังข้างหลัง
นะ อ่ะ
สบายเลยอันนี้มาขออนุญาตลงนะฮะ
ได้เลยครับ กว้างมากนะครับแล้วก็มีตัวพรม 3D ด้วยนะครับทั้งคันเลยนะฮะทั้งคันเลย
เนี่ยนะ ผมจะพับตอนผมลงให้ดูนะฮะนี่ พับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยง่ายๆนะฮะ นี่นะฮะลงมาจากแถวหลังได้เลยนี่
นี่
โอ้โห นะครับไม่ได้เล็กนะครับข้างในคือนั่งสบายอะบอกเลย พอลงมาเราก็ปิดคืน
ได้เหรอ
นี่ นะครับผม
เดี๋ยวนะพี่จะพับเบาะให้ลูกค้าดู
อ๋อ ได้ เดี๋ยวนะครับ พึบ
เดี๋ยวนะ
เอาใหม่ ขอม้วนก่อนนะครับนี่
ดงพับเบาะด้านหลังดีครับ
ได้ครับพี่มันอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วก็
อ๋อตัวนี้มันยึดตรงนั้นเหรอ
นี่
ใช่ไหมอ๋อมันต้องดึงอีกทีใช่ไหมพี่
นี่
อ๋อได้มันม้วนได้แต่ต้องพับตรงนั้น
นี่นะครับ
ด้วยเนาะ
พับได้อีกเยอะเลยนะฮะ
นี่ มันต้องอย่างนี้ใช่ครับ
ลงได้อีกไหมครับ
รู้สึกว่ามันม้วนไม่ได้แล้ว
ม้วนไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่มันจะเป็น2ตอนนะครับลูกค้าแต่ถ้าเราอยากวางอะไรเรียบๆอ่ะก็แบบนี้ ง่ายกว่า นะครับใส่ของได้พาดมาตรงนี้ได้เลย นะมันจะสุดของมันนะครับ
นี่นะฮะ ครับผม
แต่ถ้าไอตัวคราวที่แล้วที่เราลองพับเป็นเซียนต้า
มัน เอาละเซต้าเนาะโอเค
มันจะเบาะตัวนี้มันจะสอดอยู่ข้างล่างนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็กว้างเหมือนกัน
อาร์คเดิมหมดนะครับอันนี้คือเปลือกด้านท้ายนะครับอาร์คเดิมหมดกลมๆคดหมดนะครับชัดไหม
ใช่ครับผม
เห็นกลมๆไหม
หืม
นี่ไงกลมๆชัดเลยนะครับแล้วดูฝั่งนู้นด้วย
โอ้
นี่ ไม่มีเปลี่ยนเปลือกนะฮะเปลือกเดิมหมดเลยนะครับ
หืม
ไม่ต้องห่วงนะครับเราการันตีโครงสร้างเดิมนะฮะครับผม
สวยนะครับสวย สวยทุกอนูนะฮะ ดูกันชัดๆนะครับด้านท้าย
ป่ะไปดูด้านหน้ากัน ไปดูภายในป่ะ
นี่ ครับผม
สวยมากครับ BRV ดูท้ายยังไฟไออุ้ม
ดูไฟท้ายหน่อย
ดูไฟท้ายหน่อย
ไฟท้ายเนี่ยจริงๆอ่ะคือตัวนี้มันจะมี BRV กับ
โมบิโอใช่
โมบิโอใช่ไหมพี่ คือบางคนอ่ะลูกค้าเขาสลับกันนะแบบเฮ้ย
ใช่แต่ BRV ราคาจะสูงกว่า Movio ใช่ครับ
มันรุ่นไหน ใช่ไหมพี่ BRV ราคาเขาจะสูงกว่า Movio นะลูกค้า
ตัวนี้ไฟท้ายยาว
ไฟท้ายเขาไม่ต่างกันด้วยแต่มันเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะฮะ
สวยเลย กว้างด้วยนะครับกว้างด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน
นี่ เชิญครับ ไหนดูซิข้างหน้ามีอะไรบ้าง โอ้โห ข้างหน้าเขาเต็มไปด้วยออปชันนะครับ ตัว SV นะครับ มันต้องออปชันเต็มแบบนี้ นี่
ฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่ 8,300 นะครับ
ใช่ โอ้โห
8,300 ไม่พอพี่มีเงินสด 15,000 อยู่ในกระเป๋า
ได้ส่วนลดอีก 15,000 นะครับ
เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เป็นค่าประกันชั้นหนึ่งก็ได้เอาเงินสดกลับบ้านก็ได้หรือ
ใช่ครับ ครับผม
เป็นชุดแต่งก็ได้
ใช่ครับ
นะครับอยู่ใน 15,000 เป็น
ใช่แล้วครับ
gift voucher 15,000 นะครับ
โอ้ดูหน้าจอ
ไมล์วิ่งแสนโลพอดีนะครับ109,000นะฮะรถผมไมล์แท้ทุกคันนะน้อยคือน้อยเยอะคือเยอะนะครับแต่สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ
โหเรือนไม้สวยมากนะครับ
นี่
เป็นไฟสีขาวนะฮะ
เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ
นี่
แอร์ดิจิตอล
โอ้โห เพลงเพราะนะฮะ
ใช่
แอร์ดิจิตอลด้วย
คอนโซลสวยเลยนะครับคอนโซลสวยเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วงเย็นด้วยนะครับ ใครที่ติดตามอยู่นะครับ
ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่
8,300 มาพี่
8,300 นะครับ
โคตรถูกนะฮะ
8,300 ใครอยากได้โปรขับฟรี90วันคือผ่อนอีกทีกุมภานะ
กุมภานะหลังมกราปีหน้า
แล้วมีเงินสดให้อีก 15,000 นะ
อ้าวโห
ยิ่งกว่าคุ้มเลยนะ
8,300 นี่เราคิดที่ 499 นะครับลูกค้า
ใช่ครับ
ยังไม่ได้หักส่วนลดนะครับ บอกเลยว่าได้ตัวท็อปไปขับนี่คือ
นี่ กุญแจสำรอง2ดอกนะครับที่นี่ไม่ต้องห่วงนะฮะยังไงก็กุญแจต้องมีสำรองนะครับ
นะ ใช่ครับผมอุปกรณ์ต้องครบนะฮะ
อุปกรณ์ต้องครบนะฮะ
โอ้โห
ดูแผงประตูสวยขนาดไหน
แจ่มมาก นี่ฝั่งนี้นะฮะ ทุกอย่างนะกระจกปรับไฟฟ้าออโต้นะฮะฝั่งคนขับ แล้วก็จะมีพับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ปรับเลนไฟฟ้าทุกอย่างนะครับนี่ central lock นะครับ ตัวท็อปนะครับ ตรงพวงมาลัยด้วยนะครับ มี multifunction นะครับ ปรับโหมดปรับเร่งเสียงได้ volume ได้นะครับ นี่ใช่ครับ สวยมากอ่ะภายในเพดานเขาเป็นสีดำนะ
สวยมากสวยมาก ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,300 เอง
โอ้โห
นะครับมีเงินสดอยู่ในกระเป๋า 15,000
ใช่ครับ
เอามาเป็นส่วนลดได้หรือว่าเอามาเป็นเงินสดกลับบ้านก็ได้นะครับเป็นอะไร
อย่างคุ้มอ่ะ อย่างคุ้ม
ใช่ใช่ใช่
ขายไม่ถึง 500,000 ด้วยนะครับ
ก่อนเปิดรถเราทำอะไรครับพี่ได
ของเรานะครับ ทุกคันนะครับ เราย้ำเสมอนะครับ เราเอารถตรวจสอบความพร้อมเช็คความพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ศูนย์บริการ ของแต่ละยี่ห้อนั้นๆเลยนะครับผม
ใช่อย่างคันนี้ก็เข้าศูนย์ Honda เลย
ใช่ ก็มีใบเสร็จจากศูนย์
นะครับ
Honda ระบุเลขไมล์ชัดเจนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เลขไมล์ตัวนี้จะระบุให้ลูกค้าในวันรับรถนะครับ ก็คือจะมีอยู่ในใบเสร็จจากศูนย์เลยนะครับเอกสารทุกอย่างเกี่ยวกับบิลหรือว่าการเปลี่ยน
ใช่ครับ
เก็บรายละเอียดของรถเรามีให้ลูกค้าดูครบนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย นี่อันนี้คือมาตรฐานของ AKCAR นะครับ
ของเรามี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด
ใช่
24 ชั่วโมงด้วยนะครับ และที่สำคัญเรารับประกันหลังการขาย
call center นะครับผม
1 ปีเต็ม
ใช่
นะฮะ แต่หลังจากหมดรับประกันพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
รับประกันหลังการขาย
ตลอดอายุการใช้งานของรถคันนี้สามารถโทรหากันได้ตลอดเลยนะครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ใช่
ผมมีลูกค้าผมออกกับผมไป
ใช่ครับ
อยากได้ของแต่งคือใช้ราคาผมเลยนะครับ ถูกกว่าท้องตลาดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะครับผม
ใช้เป็นส่วนลดได้นะครับ ออกรถที่นี่ไม่ต้องห่วง พี่ซื้ออะไรของแต่ง
ใช่ครับ
ถูกนะฮะ
สวยมากนะ
นี่ ไฟหน้านี่ไฟหรี่นะฮะ มีไฟตัดหมอกนะ เปิดให้ดูเรียบร้อย
มาก่อนมันจะมืด
โอเคเดี๋ยวเราไปอีกคันเลยนะครับ
มา CR-V ดีกว่า อ่ะ CR-V นะครับ ตัวนี้ปี 2013.14 นะครับ ได้จดทะเบียนปี 57 เลยนะครับ เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ ได้จดทะเบียนปี 57 เลย
ตัวนี้นะครับผมเขาก็รอเนื้อคู่อยู่นะครับ
ใช่
บอกเลยว่า
เพิ่งหลุดจองเลยนะเนี่ย
ประหยัดน้ำมันด้วยตัวเนี้ย
เพิ่งหลุดจองด้วยนะครับ
ประหยัดน้ำมันนะ ใช่ครับ
หัวน้องหัวน็อตนะฮะ ไม่มีขยับเลยตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะฮะ แล้วที่สำคัญนะพี่ ราคาผมตั้งไม่แพงด้วย ตัวนี้ได้ปี 57 นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ
ปี 57นะฮะ
2 นะครับ ปี 57 เครื่อง 2,000 ราคาอยู่ที่ 580,000 บาท
80,000 580,000
มีกิฟให้ 15,000 นะ ถ้าเอามาเป็นส่วนลดเหลือค่า
ได้ 15,000 เหมือนกัน
565 เลยนะ
565นะฮะ
ถูกเลยนะครับ คันหน้าเดิมหมดนะฮะ ดูอาร์คเอิร์กเดิมหมดเลยนะครับ ไปให้ทันนะอุ้ม
ครับ นี่นะฮะคานหน้านะครับ
นี่
เม็ดชัดเจนนะครับกิฟหน้าครบทุกตัวนะฮะ
ใช่ครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ มีบาร์โค้ดนะฮะ ครับผม
เนี่ยเหมือนกันนะครับ Honda เนาะสังเกตดูเปิดฝากระโปรงมามีแน่นอน
เส้นเดิมหมดนะครับ เส้นเดิมหมดเลย
เนี่ย
นะฮะ
ใช่ เนี่ยโครงสร้างต้องเป็นแบบนี้นะฮะ
รถสวยมาก ได้จดทะเบียนปี 57 นะฮะ เอามาเป็นส่วนลดนี้เหลือแค่565 นะ
565
นี่ห้องเครื่อง
ถ้า 565ไม่ถึงหมื่นแล้วดิพี่
ไม่ถึงหมื่นแล้วตอนนี้หมื่นพอดี
เพราะว่าเราคิด
10,100 ปะ
ค่างวดที่
ใช่ครับ
580,000อยู่ที่
11,100 ปะ
10,100
ใช่ครับ
ครับผม
นี่ฮะ เครื่องใสๆเลยนะครับ
นี่
สีแต้มยังมีอยู่นะฮะ
แห้งๆนะฮะ
มีอยู่ อันนี้เกียร์นะครับ ครับผม
แห้งๆเลย
วิธีดูขับหน้าขับหลังนี้ดูไงรู้ไหมเอาได
ยังไงดีพี่
ไม่รู้เลยเหรอ
<laughs> ให้พี่ฮิมแนะนำดีกว่า
ดูหัวหมูนะครับ หัวหมูเป็นหลัก ถ้าหัวหมูไปด้านหลังก็คือขับด้านหลัง ถ้าหัวหมูอยู่ด้านข้างคือขับหน้า
ตรงไหนพี่หัวหมู
นี่ไงหัวหมูเกียร์หัวหมูตัวเชื่อมระหว่างเครื่องกับเกียร์
อ๋อครับผมครับผมครับผม ถ้ามันบิ่นไปด้านหลัง
ใช่
อ๋อก็เป็นขับหลังนะฮะ
ใช่
เป็นความรู้นะครับลูกค้า โอเค
อ่ะ นี่
นี่
สวยๆเลย
เครื่องยนต์ 2.0 นะฮะตัวนี้
ครับ
2.0 นะประหยัดน้ำมันด้วย
สีดำด้วยอ่ะสวยเลยนะครับ
ใช่ นี่ล้อแม็กนะลายเป็นลายใหม่แล้วนะครับนี่
นี่
นี่ครับ
เปิดประตูทั้งสองบานเลย
กระจกมองข้างนะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม
เปิดประตูให้ดูภายในครับ
นี่มาดูฝั่งคนซ้อนก่อนนะครับ
สวยนะ
ฝั่งซ้ายก่อน
สวยสะอาดเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอกนะครับ
ได้เบาะหนังนะครับสีเบลดนะครับสะอาดนะครับดูสะอาดตานะครับ นี่
นี่นะฮะ
ข้างในเขาจะดูกว้างนะครับ
ได้ทั้งสองนะครับ
ใช่
15,000ไม่พอยังได้ขับฟรี90วันนะครับแจ้งก่อนจองเลยนะครับว่าจะเอาโปรนี้นะฮะครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวที่อุตสาหการขายเขาจะแนะนำให้นะครับเรื่องสินเชื่อนะฮะ
ใช่ครับ
คือภายในสวยมากครับตอนนี้มันมืดมาก
มันมืดนะฮะมันมืดนะฮะ พยายามแข่งกับเวลานะครับตอนนี้มันมืดมากเดี๋ยวลูกค้าจะดูไม่เห็น เนี่ยเปิดไฟได้นะ
มาดูด้านหลังกว้างนะครับเรียบร้อย
ใช่ครับ นี่นะครับ
นี่กว้างๆเลยนะครับ
CR-V นะฮะลูกค้าที่สนใจนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม ต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ ใช่ นะครับ
พับได้นะ
พับได้พับได้
เนี่ย
จริงๆมันเลยดีดขึ้นมาอันนั้นมันติดตรง
คืออันนี้ต้องลงอีก
ใช่ครับ
ปิดลงดึงลงดิ
อันนี้มันเขาดึงขึ้นนะอันนี้ อ๋ออันนี้มันจะหยอดลงถูกละ
ใช่ใช่
อ๋อถูกละนี่ไง
คือแค่ดึงนี้มันก็เด้งพับได้นะครับเรียบใส่ของกว้างมาก
นี่ ของเขาพับแยกได้อย่างนี้เลยนะครับ
ใช่แค่ดึงปุ๊บมันก็ปรับลงเองเลย
ใช่ครับ ออโต้เลยนี่ดึงแล้วก็พับปุ๊บ
ต้องดึงอันนี้ขึ้นก่อนนะครับได้
ปุ๊บดึง ครับ
ใช่
นี่นะครับ
แล้วก็ดึงอันนั้น
ก็สามารถ เอาลงได้เลยนะครับแต่ตัวนี้น่าจะติดพี่
ติดเหรอ
น่าจะติดเดี๋ยวเราดูให้นะครับผมรถเพิ่งมาเลยนะครับ อันนี้น่าจะติดแต่พับได้พับได้ทั้งคู่นะฮะ
พับได้นะครับ
พับได้ทั้งคู่ พับได้ทั้งคู่นะฮะ
นี่อ่ะ
กว้างมากนะฮะ
มาดู ใกล้ๆกัน สวยนะครับ คือบางทีรถแบบมันมีที่ใส่ของด้านหลังอะต้องดูด้วยว่าแบบด้านหลังมันโซมไหมเป็นรอยข่วนไหมอันนี้สวยๆเลยนะครับดูทั้งสองฝั่ง
ว่ามันโซมไหมใช่ไหมครับพี่ ภายในนะคอนโซล
นะฮะ นี่สวยๆเลยครับไม่มีริ้วรอยนะไม่มีริ้วรอยนะครับ
นะฮะกริปเลย
มาดูท้ายกัน
ใช่
เส้นฝาท้ายเดิมหมดนะครับ เดิมหมดเลย เดิมหมดเลยนะครับ นี่สวยมากนะฮะ สวยมากๆ
นี่
ฟรีดาวผ่อนแค่10,000เดียวนะครับฟรีดาวผ่อนแค่10,000เดียวแต่มีเงินสดอยู่ในกระเป๋าพี่อีก 15,000 นะครับ
บอกเลยว่าได้โปรขับฟรีอีกต่างหากนะครับคุ้มยังไงก็คุ้มนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคนะครับผมนี่เรามาถึงด้านหน้าแล้วนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ นี่ดูเพดานสะอาดนะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่
นี่นะครับ CR-V นะครับ
เบาะสวยนะครับคอนโซลสวยดูสภาพของเบาะนะฮะ เห็นปะ เห็นนะครับเบาะหนังสวยๆเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับ
นี่ มันจะมืดหน่อย นี่
ดูคอนโซลนะครับ
สว่างขึ้นมาอีกนิดนึง
สวยมาก นะฮะ ได้สีดำด้วยนะครับ ได้สีดำด้วยฟรีดาวผ่อนแค่
ฟรีดาวนะครับอยู่ที่ 10,100 นะครับ อันนี้คือเราคิดที่ 580,000 บาทนะครับ แต่ลูกค้ายังมี gift voucher อยู่นะครับผม 15,000 บาทนะครับผม พี่เอามาเป็นส่วนลดก็ได้นะครับ รับรองผ่อนไม่ถึงหมื่นแน่นอนนะครับผม
ใช่ครับ
ได้โปรขับฟรีด้วยนะครับ โอเคครับ รถพี่กิตตินันนะครับ
เปิดสตาร์ทดิไม่เป็น
ทักทายเข้ามา สวยค่ะนะครับ ว้าวเลยนะครับผม คันไหนครับพี่ CR-V ใช่ไหมครับ หรือว่า BRV นะครับ
สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
เดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาส่ง
นะครับ ตัวนี้มาอยู่ 190,000 นะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดู
ข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ พี่กิตินันนะครับ ครับผม
นี่นะครับ เห็นไหม
นี่นะฮะไมล์แท้นะครับผม
รถเราไมล์แท้ทุกคันนะฮะเยอะคือเยอะน้อยคือน้อยนะครับปี
ไมล์แท้ทุกคันนะครับผม
13.14 นะครับไมล์190,000นะครับแต่รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้ได้ปี 57ด้วย
นี่ มี cruise control มาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะระบบ
ครบเลย
cruise control ระบบล็อกความเร็วนะครับผมสะดวกสบายนะเดินทางไกลๆนะครับผมนี่ multifunction ฝั่งซ้าย
พวงมาลัยสวยเลยนะไม่ลอกไม่อะไรนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คอนโซลสภาพภายในสวยมากนะครับคือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับรถที่นี่เร
สวยๆครับ พี่กิตินันบอกว่า CR-V นะครับสวย
าขายไมล์แท้ทุกคันนะแล้วก็รถเขาดูแลอย่างดี
ครับ
เวลา ผมอยากให้พี่ดูอย่างนี้ถ้าสมมติรถไมล์เยอะหน่อยแต่รถเขาดูแลอย่างดีไม่โทรม
ใช่ ครับผม ดูจากสภาพ
ผมว่ามันโอเคกว่านะครับดีกว่าแบบไมล์น้อยไม่ดูแลเลยไม่ได้เข้าศูนย์ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็พังง่าย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้เขาดูแลทุกระยะนะครับผม
ใช่ แล้วดูจากสภาพภายในนะครับสวยมากทั้งภายนอกด้วย
มี ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวนะครับพี่กิตินันเขาสนใจ
นี่
CR-V นะเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาส่งรายละเอียดให้ดูนะครับ
ได้ ว้าว CR-V ค่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ได้ดูแลเลยเดี๋ยวแอดมินขอเลยนะครับขอ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวดูแลเองนะครับพี่กิตินัน
ไลน์ ID นะครับเดี๋ยวให้พี่ได้ดูแลเป็นพิเศษเลย
นะครับผมพี่กิตินันนะครับ
นะครับ
โอเค
นี่
โอเคครับสวยมากนะครับผมรถเดิมๆนะครับได้เห็นสภาพเดิมๆทุกอย่างนะครับ
มาเดี๋ยวไปดูภายนอกกัน
อุปกรณ์ตัวไหนขาดเดี๋ยวเราจัดให้ครบนะครับผม อุปกรณ์ตัวไหนค่ะเดี๋ยวเราจัดให้ครบนะครับรถสวยมากสภาพเดิมๆต้องแบบนี้นะครับ ไลฟ์สดนะครับผมนี่เอาสดๆมาดูกันเลย นะครับคันนี้นะครับ CR-V เครื่อง 2.0 นะครับ ปี 57 เนาะพี่เนาะปี 57 นะครับ
ใช่ครับปี57ด้วยครับพี่กิตินัน
ราคา 580,000 บาทเท่านั้นเอง
แต่พี่มีเงินสดอยู่ในกระเป๋า 15,000 นะครับเอามาไปส่วนลดนี้เหลือแค่ 565 565เองโคตรถูกปี 57ด้วยได้สีดำด้วย
ถูกลงไปอีก ถูกลงไปอีกนะฮะ
แล้วรถผมรับประกัน1ปีอยู่แล้วหรือหมื่นโลเครื่องยนต์เกียร์กล่อง
ใช่
ECU การรับประกันของผมชัดเจนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย อย่างไดชาร์จคอมแอร์ไดสตาร์ทอะไรพวกนี้ผมก็รับประกัน3เดือนด้วย
เรารับประกัน3 เดือนนะครับ
นะครับคือผมมีคู่มือการรับประกันที่ชัดเจนและที่สำคัญนะครับผมมี
ครับผม ใช่
call center ของตัวเอง ที่ดูแลช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมง
บนท้องถนนนะครับผม
ใช้ได้ทั่วประเทศอันนี้โคตรดีเลยนะครับโคตรดีเลยนะครับ
ได้ ทั่วประเทศ ใช่ เรา แถมเป็นแพ็กเกจให้ลูกค้านะครับผมไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
นะ
ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้พี่ได้
โอเค ได้พี่กิตินันนะเดี๋ยวผมทักไปนะครับ
แนะนำเรื่องสินเชื่อ เดี๋ยวมา
โอเค
ทวนกันหน่อยอันนี้
ได้เลย
BRV ตัว SV นะครับ
ตัวท็อปเลยนะฮะ
ตัวท็อปเลยสวยๆเลยสีขาวนะฮะ ราคาอยู่ที่
499,000 บาทนะครับผม
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่
คันนี้ 8,300 ครับประมาณ 8,300 7 ปี 84 งวดนะฮะ
แล้วที่สำคัญนะครับมี Gift voucher ให้ 15,000 บาทและขับฟรี90วัน
ใช่แล้วครับผม น่า
แจ้งก่อนจองได้เลยนะครับว่าจะเอาโปรนี้เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่ครับ ได้นะครับ
18,300
ประมาณ 8,300 นะครับผม
นะครับได้ตัวท็อปด้วยนะฮะรถสวยๆเลย
ยังไงก็คุ้มนะฮะยังไงก็คุ้ม
นะครับ
เพิ่งเข้ามานะครับผมฝากไว้ด้วยนะ
โอเคเรามาปิดไลฟ์ก่อนมืดเร็วมากเลยตอนเนี้ย
โอเค ต้องแข่งกับเวลาจริงๆเนาะพี่ตอนเย็น
ใช่ มืดเร็วมากเลยนะครับ
ว่ามันแบบ
ครับผม อ่ะ
โอเค
เดี๋ยว พยายามจะไลฟ์2เวลานะครับแต่กลางวันเราติดลูกค้าเยอะจริงๆนะครับพอรถเข้ามาใหม่เยอะมากผมจะพยายามอัปเดตรถใหม่นะครับในไลฟ์สดนะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นดีๆให้แต่ถ้าใครที่แบบสนใจไม่ต้องรอไลฟ์สดนะครับทักแอดมินมาได้เลยได้โปรโมชั่นดีๆเหมือนกันแน่นอนเหมือนกันเลยพี่อยากได้โปรโมชั่นไหนหรือว่าอยากได้อะไรขอให้แจ้งมาเลย
ครับ ได้ ใช่ครับ
อะไรที่ให้ได้ให้หมดไม่มีกั๊กนะฮะครับผม
โอเค อ่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราฝากไว้ BRV กับ CRV นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามต่อว่าเราจะเอาอะไรมาไลฟ์ให้ลูกค้าดูนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ